แล้วนั่นสถานีวัดน้ำฝนที่ใช้สำหรับการทำวิจัยฝนเทียม นั่นวัวตัวเบ้อเริ่มเลย พี่สาวหนูบอกว่า
ระหว่างที่ทำฝายกันก็เอาเสียงจากบทภาพยนตร์เรื่องพ่อ
นมของพ่อกิน พระเจ้าอยู่หัว ท่านก็เป็นคนเริ่มทดลองทำ
มาเปิดให้น้องๆเขาได้ฟังด้วยนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วน้องๆก็คงไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ดู
แล้วพระราชทาน ให้กลายเป็นอาชีพแก่พวกเรา หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
ก็เอามาเปิด ตลอด
อาชีพเลี้ยง
การทำฝาย เราก็จะมี
จะเป็นอาชีพที่พระราชทานมาจากพระเจ้าอยู่หัว
เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือเป็นภาพยนตร์เป็นสารคดีมาเปิดให้น้องๆเขาฟังกันนะครับ
สำหรับพระราชทานพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรนำไปปลูกต่อไป พี่เจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงวิจัยการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลอีกด้วย รถคันนี้ เหมือนของตาหนูเลย
น้องๆข้างบนก็กำลังขุดเอาดินมาเสริมตัวฝาย เพราะว่าถ้ามีแต่หินน้ำก็จะไหลได้ง่าย เมื่อมีหินมีดินมาเสริมด้วยก็จะทำให้
หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
น้ำอยู่ได้ดีขึ้นนะครับ
วังของพระเจ้าอยู่หัว จะมีนาอยู่ด้วย ทำไม พระเจ้าอยู่หัว ต้องปลูกข้าวกินเองด้วย
หนูรู้ไหมลูก ข้าวที่หนูเห็นสวยงามอยู่ตามท้องทุ่งเนี่ย เป็นข้าวที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงปลูกไว้ในวังของท่าน ตาไปได้ข้าวนี้มา ในวันทำพิธีแรกนาขวัญที่ท้องสนามหลวง ตาได้นำมาผสมผสานกับข้าวบ้านเรา เอาปลูกเนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านเรา